เตือนภัยร้านเสริมสวย สาวแสบหลอกทำสวยทั้งตัวไม่จ่ายเงินแถมฉกเงินหนี
แต่ที่น่ากลัวที่สุดนะครับไม่ใช่ข่าวหรอกนะเนี่ยนะแต่เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับคนกันเอง
อะไรคะ อ๋อ
ข่าวเมื่อสักครู่ติดเหล้านะครับก็มันมีสาเหตุใช่ไหมครับแต่นี่ซื่อๆใสๆเลยครับนี่นะ โอ้ยพ่อนะครับนี่นะเป็นฝรั่งต่างชาติมาแต่งงานอยู่ที่เมืองไทยกับแม่นะครับอยู่กับพ่อฝรั่งรวยแม่ให้มาทำผม
อืม อืม
ให้มาเข้าร้านเสริมสวย สุดท้ายทำเสร็จเนียนหนีเลยครับนี่นะนี่ครับ
ไม่จ่ายตังค์เหรอคะ?
ไม่จ่ายตังค์เลยภาพปรากฏนี้
อ้าว
อยู่ที่ร้านเสริมสวยชื่อว่าแพนซาลอนครับอยู่ในตลาดสดอำเภอหนองกี จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่เจ้าของคือคุณนันทนภัทรเขมรินธนทัศน์ครับนี่นะบอกกันนะครับบอกว่าขณะที่ทำงานร้านเสริมสวยอยู่ตรงนี้ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสักสี่สิบปีรูปร่างท้วมคนนี้แหละครับมันนั่งอยู่ตรงนี้ นะครับบอกว่าขอคิวมาเสริมสวยหน่อยตนเองบอกว่าโอ้มันคิวเยอะแน่นครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนนี้บอกว่ารอได้รอได้เอาหลังจากที่บริการลูกค้าคนอื่นเสร็จแล้วก็เชิญมาเลยครับมาแล้วก็ชวนพูดคุยบอกว่านี่ครับมาทำเล็บทำอะไรนิดๆหน่อยๆเฉยๆแต่สุดท้ายถามไปครับสีผมล้างดำบำรุงสีฟอกสีแล้วก็ทำเล็บนะครับพูดง่ายๆว่าหัวจรดเท้าทำทุกอย่างเลยหลายชั่วโมงพอทำเสร็จแล้วครับค่าใช้จ่ายก็เป็นหลายพันนี่นะ
ใช่ โอ้ใช่สิ
แต่ยังไม่ได้คิดนะนะ
ค่ะ
บังเอิญนะครับพี่เจ้าของร้านเขาเดินออกไปร้านติดติดกันเป็นร้านขายเสื้อผ้าไว้งั้นนะเพราะว่ามีโครงการคนละครึ่งอยู่นางคนนี้นะครับหลังจากที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คุยโมโอ้อวดว่าอย่างนั้นว่าโอ้แม่เป็นคนไทยอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่ที่หนองกีนี่แหละครับไปได้สามีเป็นฝรั่งว่าอย่างนั้นนะไม่ได้บอกสัญชาติอะไรนะครับว่าฐานะดีว่าอย่างนั้นนะแม่ก็เลยอยากจะให้ฉันนี่สวยว่าอย่างนั้นฉันก็มาใช้บริการร้านเสริมสวยปรากฏว่าขณะที่พี่เจ้าของร้านอ๋อยแวบออกไปนางคนนี้แวบไปเลยครับหายไปเลยตังก็ไม่จ่ายครับเอาทำยังไงคนนี้คนนี้นะแม่เสือร้ายนี่นะเขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูทีหลังนะครับตามที่พี่เจ้าของร้านเอามือถือให้ดีด้วยนี่นะปรากฏว่าก่อนที่จะออกไปไปเปิดเก๊ครับไปเปิดเก๊แล้วก็ล้วงเงินของเจ้าของร้านไปด้วยครับประมาณสัก
อ๋อ อ้าว
สี่พัน บาทเห็นไหมครับแสบไหมครับนี่นะค่าทำไม่ได้จ่ายสุดท้ายนะครับก็ไปขโมยเงินเขาไปอีกเพราะฉะนั้นก็เลยแจ้งตำรวจตามล่าอยู่ครับนี่ไหมคนดีคนสวยสุดท้ายเป็นไงครับนางโจรเขาบอก
อืมกุเรื่องขึ้นมาหมดเลยนะคะ
อื ม อืม
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง